สีเหลืองเป็นครับสีเหลืองเป็นสีเหลืองน่าสงสัยครับทำเสียงกวนตีนครับสีเหลืองน่าสงสัยครับ คำเตือน คลิปนี้เป็นการใช้คำหยาบเยอะแยะไปหมดเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มึงจะมีปัญหามากนะ
รีบกดทำเชี่ยอะไรวะกูจะเปลี่ยน
โอ้โห อีกแล้วเว้ยจะเป็นลูกเรืออีกแล้ว
ฮะอีกแล้วเชี่ยอะไรกูเป็นลูกเรืออีกแล้วคือกูว่ามึงเป็นแน่นี่ไอสัตว์เงียบแบบนี้น่ะมีพิรุธ
เหี้ยอะไรกูไม่ได้เป็น
ชัวร์ไอสัตว์กูว่าแล้วชัวร์
เหี้ยอะไรมึงเฮ้ย อยู่กันเยอะว่ะ
สวยสวยสวย
เฮ้ย
เอ้ยไอสัตว์อ่อนนึกว่าสีฟ้า
เฮ้ย
เชี่ยมืดชิบหาย
ซ่อมไฟอาจจะเจอศพนะ
กูตายกูตายสีเขียววู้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 วิ่งแล้ว
โอ้โห ดีนะซ่อมไฟไม่เจอศพเย้
ไอ้สีเขียว มัน แน่ กูอยู่กล้องวงจรปิดเนี่ยแหละ
มีคน มาซิโดเนียประเทศมาซิโดเนียมันเล่นกันได้ไงวะเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไม่ล่มเลยเฮ้ย
ตายแน่เลยกูตายแน่เลยกูตายแน่เอาไม่ตายเนี่ยแล้วกูทำ quest เหี้ยนี่มันคือแบบว่า
โอ้โห โอ้ เชี่ยตายสามเลยอะ
เหี้ยแล้วมึงกดชาเอาไอ้เหี้ย
ครับมันฆ่าน้องผมครับเขาฆ่าน้อง
เอา กูตายด้วยเหรอเนี่ย
เงิน
เอาไอ้สัตว์แล้วกูตายตอนไหนวะ
กูยังตายไม่รู้ตัวเลย
เอาไอ้เหี้ยกูอยู่ดีกูก็ตายเหี้ยอะไรเนี่ยกูโดนอะไรวะเอาไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็ตายสัตว์กูงงมาก
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็ตาย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูเป็นเจไดแน่เลยไอ้สัตว์อยู่ดีก็ตายเหี้ยนี่กูนั่งทำ quest อยู่เมื่อกี้กูไม่รู้ว่าตายตอนไหนวะกูโง่มากเลยนะ
ใช่ป่ะ
อยู่ดีเอาไอ้สัตว์กูตายแล้วเหี้ยตอนนี้กูกลายเป็นเจไดแล้วไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์มา
กูตามแต่สีม่วงอ่ะ
กูไม่หนุกเลยว่ะกูไม่ได้สืบ
อย่าสืบเลยสืบที่ชิบหายตลอดอย่าเลย
เก็บอะไร เขาได้เก็บหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยผีเติมน้ำมันได้ด้วยไว้เหี้ยโคตรตึงคลังเก็บอาวุธ
เฮ้ย
ก็มึงเป็นแน่เลยมึงเป็นใช่ไหมฤทธิ์
ทำไมทำไมสีม่วงมองหน้ากูงั้นวะไปไกลๆพวกมึงอะ
กูเห็นมึงอ่ะเมื่อกี้กูเห็นมึงไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เห็นมึงมากับนี้
เดี๋ยวมึงไหนว่าไม่ได้มาซื้อก่อน
อะไรวะนะเสียงไม้มึงมีคนตายด้วยเนี่ยเดี๋ยวนี้
กูถามจริงว่าไม่มีใครเห็นจริงดิเอ้าไอ้สัตว์ขั้วสีชมพูเป็นแน่เลย
ชิบหายแล้ว
สีชมพูครับสีชมพูสีชมพูอยู่กับศพ
ไม่ผมเพิ่งเดินมาเจอศพเมื่อกี้
สีแดงโบสีแดงสีขาวโบสีแดง
เออมึงมาเจอศพแล้วทำไมไม่กดโหวตเมื่อกี้
สีแดง
มีใครอยู่กับ
เจอเกาหลีนะ
สีชมพูไหมครับ
ไอ้นี่มึงอยู่กับสีชมมึงอยู่กับไอ้นั่นอ่ะมึงอยู่กับสีเมื่อกี้มึงเห็นศพสีเขียวแล้ว
เมื่อกี้ผมก็อยู่กับสีน้ำตาลนะ
กูมุดท่อครับเพื่อนผมเห็นครับ
มีสแกนไปดูก็ได้
เอ้าไม่โหวตกูเว้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ทำไมไม่กดโหวตอ่ะ
ไม่บอก
มึงไม่กดรายงานเมื่อกี้
ไม่รู้กูเพิ่งเดินมาเจอเมื่อกี้กดไม่ทันกูไม่ทัน กูเลิกลั่งไงกูเลิกลั่งเมื่อกี้ว่าเสียง
แหละสัตว์เดินวนอยู่หน้าศพมึงอะไรกูว่ามึงอะเป็น
ใครเปิดเพลงว่ามึงเออเฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย เอ้ย ไม่ยุ่งครับไปละเอ้ยเฮ้ยสีน้ำตาลสแกนไม่อยากจะเชื่อไปแล้วอ้าว
จบยัง
มีคนตายด้วย
สีแดงเพราะว่าสีแดงสีแดงค่าเขาก็จะตาไม่ตัวนี้มันเป็นสีแดงมันโกงเห็น
กูโดนใครฆ่า
ใคร
อ๋อมึงยังไม่ตาย
ที่หัวสีแดงสีแดงแดง สีแดง
ใครเปิดใหม่วะเนี่ย
สีแดง
เอาเว้ย
กู
สีแดง
อ้าว
ไม่ยังไม่โดน
อ้าว
ไม่มันเป็นแค่ตัวการ
อ้าวชนะเฉย
เอามึงเป็นโจ๊กเกอร์เหรอ
<laughs> กูจะเป็นโจ๊กกูชนะแล้วไอ้เหี้ย วู้ เฮ้ยผู้หญิงเอ้ย
จริงเหรอมีผู้หญิงด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ครับสวัสดีครับ
เออใจเย็นดิไอ้เหี้ย โอ้ลูกเรือ
โอ้ยเหี้ย กูได้เป็นในนั่นสมใจเลย
อ้าวเหี้ยที่เป็น
สมใจเหี้ยอะไรไม่ใช่กูไอ้สัตว์
แต่ตานี้มีจอมตะกละด้วยว่ะโอ้มาถึงมึงก็ปิดประตูเลย
ขาวเป็นนะสัตว์ยืนนิ่งเมื่อกี้ยืนนิ่งเมื่อกี้สีขาวเป็น
กูว่ามึงเป็นแน่เลยหรอก
กูเป็นนักสืบเนาะ
โอ้ย ไม่เชื่อครับ อย่าเอ้ย สวยโอ้ยเหี้ย ฮะ
สีน้ำเงินฆ่าคนเมื่อกี้เห็นคาตาเลย ฆ่าเอ
โอเคผมรู้แล้วใครเป็น สีม่วง ผมเชื่อมสายไฟอยู่เมื่อกี้แล้วเดินลงมาก็เห็นสีม่วงยืนอยู่ข้างศพสีน้ำตาลอะ สีม่วงเป็น
โอ้สีม่วงโอ้สีม่วงเมื่อกี้เราก็เห็นสีม่วงเหมือนกันเมื่อกี้
เออมันต้องงี้ดิไอ้น้อง <laughs> จะได้ กูตายดีวะ
นี่กูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์นี่
ทำไมอ่ะ
กูเป็นลูกเรือ
ไม่เชื่อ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 พวกนี้มัน
เนี่ยกูเบื่อมากเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย คนเกาหลีกูชื่อตอกสดๆไอ้สัตว์ คนเหี้ยอะไร
สนุกเป็นแน่เลย
อะไร หรือว่ามองหน้ากูทำไมเหี้ยก่อนเดินทางแบบ
เฮ้ยกูสีเหลือง
automatic
ไม่ขึ้นเลยว่ะสีเหลืองกู
เฮ้ยไฟ เอา
ใช่นะ
เอาเฮ้ยคนเกาหลีกูตายแล้ว
ไม่ใช่ผม
ฆ่าแล้วโหวตเองฆ่าแล้วโหวตเอง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เจอศพที่ไหนครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สีแดง เลือดเต็มที่ปากสีแดง
สีแดงใช่ไหมครับ โอเคนะครับสุดหล่อ
ผู้ทำนายครับเดี๋ยวใครสงสัยใครผมตรวจสอบเองครับเดี๋ยว
ตรงไปสีแดงค่ะ
สุดยอดเลยครับพี่
สีเหลืองเป็นครับสีเหลืองเป็นสีเหลืองน่าสงสัยครับทำเสียงกวนตีนครับสีเหลืองน่าสงสัยครับ
ถ้าผมตายตาหน้าสีแดงน่าสงสัยนะครับ แต่ว่าผมสงสัยสีขาวด้วยครับ
เจอครับแม่เย็ดจะหมดเวลาแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยที่มึงโบดกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงอะเป็นกูรู้
ตามสัญญานะเมื่อกี้
บอกว่ามึงเป็น
โหวตมั่วเลยหนึ่งครับ
เนี่ยเงียบๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่ามึงอะเป็น
ใครแล้วกูเปิดไมค์คุยอยู่ไอ้สัตว์เมื่อกี้
กูออกไอ้สัตว์กูเป็นลูกเรือกูรับไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ เอ้า
กูยังทำอีกนะไอ้สัตว์ อ๋อกูรู้แล้วใครเป็น
อ้าว มังกรมาแรงงานมังกรน่ะ
มังกรที่อะไรมีไอ้นั่นไม่มีหลักฐาน
มังกรไม่เนียนนะ
มังกรไม่เนียนนะ
ไม่เนียนไม่เนียนที่อะไร ไม่เนียนอะไร กูเพิ่งขึ้นมาไม่เนียนอะไรวะกูเห็นมึงอายุกับเมื่อกี้เนี่ย
มังกรโดนสงสัยเฉย ไอ้เหี้ยมังกร
เอางี้ไหมถ้ากูฆ่าถ้ามึงอะตอแหลสัตว์กูอะเพิ่งขึ้นมากับสีชมพูเมื่อกี้เนี่ยสีชมพูก็เห็น แล้วทีเนี้ยกูเห็นว่ามึงไม่โหวต
เออไอ้ควาย
กูไม่ได้ว่า ไอ้สัตว์
ไม่ใช่นะครับ
สีเขียวสีเขียว กูว่าสีเขียว
สีขาวแล้วก็ผมอยู่ด้วยกันนะครับ
สีเขียว
มังกรโดนสงสัยเฉย yes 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 ไอ้เหี้ยหรอก yes มึงเป็น
ควาย สีเขียว ตอแหลเก่งนะมึงอ่ะ
ไอ้ร็อกมึงเป็นเหรอมึงเป็นเหรอ
กูไม่เล่นแล้วแม่เย้ กูบอกแล้วว่าสีเขียวสีเขียว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยควายชิบหายเลยพวกมึงเนี่ยโง่ สีชมพูก็มากับกูเมื่อกี้มึงก็ยังโหวตกูเนาะทำตัวโง่ชิบหายสีชมพู
ไปได้ไปแล้วด่ากันแล้วไอ้เหี้ย
ควายปัญญาอ่อน
มึงรู้ไหมทำไมมันโหวตมึง
เออ
เพราะไอ้เมื่อกี้กูไอ้นี่ไงกูก็ไอ้กวนตีนมึงไงกูบอกว่าสีเหลืองน่าสงสัยนะเพราะว่าสีเหลืองเป็นอ่ะเดี๋ยวกูพูดงั้นใช่ไหม แล้วทีนี้พอ
เออ กี่ตัวเนี่ย
เออพอ <laughs> ไม่พอเริ่มเวฟมาปุ๊บอะแล้วพอพวกนี้มันเห็นกูตายปุ๊บอะมันคิดว่ามึงคนเดียวเลยไอ้เหี้ยมันคิดว่ามึงฆ่ากูเพราะว่ากูอะไป โบยมึงไง ก็ที่
เออไอ้เหี้ยเลย
จังหวะซิทคอมชิบหายเลย
เลย